สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องง่ายๆนะฮะที่ทุกท่านมักลืมนะครับ เกี่ยวกับการเปิดเสียงโทรศัพท์หรือว่าเสียง Youtube นะฮะ บางท่านสับสนนะฮะว่า เฮ้ย ทำไมโทรศัพท์ฉันเนี่ยโทรเข้าไม่มีเสียงนะ นี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ เรากดปุ่มข้างๆโทรศัพท์นะครับ นี่นะฮะ จะขึ้นรูปกระดิ่งนี่คือเสียงโทรเข้าหรือว่าเสียงโทรศัพท์นะครับ เสียงคุยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงของ Youtube เนี่ยนะฮะ ถ้าเราแตะเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นรูปรูปตัวโน้ตนะฮะ ก็คืออันนี้เสียงของของของ Youtube นะครับ ไม่ใช่เสียงโทรศัพท์นะ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็ก็คงจะสับสนนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปไปใช้กันดูนะครับ เรื่องง่ายๆนะครับ แต่บางคนอาจจะลืมไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ